ชื่อสุกัญญาค่ะ นามสกุลหาญตระกูล ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะเขียนเป็นเล่มอย่างนี้นะคะ ตอนแรกเริ่มมาจาก คิดถึงพ่อแม่ เสียแม่ไปก่อน เสียพ่อไปก่อน เสร็จแล้วก็คุณแม่เสียอีกสองปีให้หลัง ก็คิดถึงอะทีเนี้ย คิดถึงมากเลย มีแต่ความคิดถึง แล้วก็ไม่รู้จะจัดการยังไงกับความคิดถึงของตัวเอง ยิ่งกลับไปที่บ้านพะเยา <laughs> เห็นของที่ ของใช้ของเล็กๆนี่แหละ ก็ยิ่งคิดถึงก็ไปกันใหญ่ทีนี้ ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วล่ะ มันก็มากมายจนแน่นอกแล้ว ก็ เราเขียนหนังสือเป็นเนี่ย เราก็คิดว่าพอเราเรียบเรียงจัดระเบียบ ความคิดถึงความ ข้อมูลต่างๆนานาสารพัดเรื่องเนี่ยที่มันเข้ามาเยอะเนี่ย พอเราจัดระเบียบมันด้วยการเขียนไปเขียนไปเขียนไปเราก็รู้สึกโล่งขึ้น เขียนเสร็จไป ก็ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้น มันก็ได้ออกมา แต่พอเรามาอ่าน มันไม่ค่อยต่อกันนะ เรื่องของชิ้นนี้ทีนึง เรื่องข่าวทีนึง เรื่อง อ๋อ มันน่าจะมีอะไรมาต่อกัน อ่า ทีนี้ก็เริ่มคิดละ เราจะไปถามใครมานะ ตรงที่เราไม่รู้เนี่ย <laughs> เอ๊ะ แล้วตรงเนี้ยเราอ่านเราจะเจอไหม หรือเราไปอ่านในจดหมายของพ่อแม่เราจะเจอไหม ที่จะมาต่อต่อต่อกันเนี่ย บางทีก็จะต่อได้ บางทีก็ต่อไม่ได้ แต่อันไหนที่ต่อได้เนี่ย พอมันปิ๊งต่อได้ขึ้นมาเนี่ย มันกลายเป็นความปิติดีใจมากๆ เหมือนกับ เห็นเขาใหม่อ่ะ เออ ก็เลยรู้สึกดี ทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ พอไปเจอเอาข้อมูลในส่วนที่เป็น ข้อมูลที่จริงจังเป็นประวัติศาสตร์มากขึ้นของเรื่องข้าว ของเรื่องป่าไม้ของทางแม่ เรื่องที่เกาะไหหลำ แล้ว วันที่ให้ คุณอามาอ่านบทกวีของพ่อ วันนั้นแหละที่ร้องไห้ น้ำตามากมาย แล้วรู้แล้วว่า จะต้องเขียนเป็นเรื่อง จะต้องเขียนเป็นเรื่องแล้ว โดยเริ่มจาก วันที่ร้องไห้อันนั้นแหละมากมาย ถึงขั้นนี้เมื่อพบข้อมูลต่างๆที่น่าสนใจมากมายเนี่ย และเหมือนทำให้พ่อแม่มีชีวิตขึ้นมาในประวัติศาสตร์นั้นเนี่ย ถึงตอนนั้นละฮะถึงตั้งใจอยากเล่า ตอนที่เราแต่งงานกันเราก็มาซื้อบ้านจัดสรร แล้วข้างในมันก็ ไม่สวยใช่ไหมคะ เราก็อยากทำใหม่ ทีนี้จะทำใหม่ข้างในมันก็จะไปเอาอะไรมาใส่บ้างล่ะ ตอนที่ไป บอกพ่อแม่นะคะว่าเราจะปรับปรุงข้างในบ้านใหม่อย่างนี้เนี่ย ส่วนหนึ่งที่เราคิดกันคือว่าเราจะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายค่ะ ที่จะได้เอาของที่บ้านที่ ไม่ได้ใช้แล้วอ่ะ แล้วก็เก็บไว้เป็นไม้ที่กองกันอยู่ในยุ้งข้าวกองกันอยู่ในโรงสี แล้วก็บางส่วนของโรงสีคุณพ่อก็บอกเลยว่าเราไม่ได้สีข้าวแล้ว หลายอย่างเนี่ยเอาไปได้เลย อย่างบันไดอันเนี้ยก็เป็นบันได สำหรับขึ้นโรงสีชั้นสอง จะเห็นว่ามีราวข้างเดียวไงฮะ เพราะด้านนู้นก็จะติดชั้นของเอ่อโรงโรงสีชั้นสองไป ก็มีข้างเดียว พ่อบอกเอาไปเถอะเขาจะแกะให้อ่ะพอแกะอันนี้เสร็จ มันก็ต้องต่อกับอันนี้มันถึงจะสวย <laughs> พ่อบอก ก็เอามาอีกทั้งแผงไม่เป็นไร เอามาอีกทั้งแผง เอามาอีกทั้งแผงอ้าว จบไป แล้วเขาก็ไปชี้ดูว่าไม้ส่วนไหนที่จะเอามาได้ เอ่อ ส่วนที่เอามาง่ายที่สุด แล้วก็เอามาใช้งานได้ง่าย ก็คือแผง ไม้สักที่ยกพื้นขึ้นมาสักสิบยี่สิบสามสิบเซนเนี่ย กว้างแล้วก็ตีด้วยไม้สักเข้าลิ้นหมดเลยสำหรับรองพื้นบนซีเมนต์เพื่อที่จะให้มีช่องลมผ่าน เข้าทั้งข้าวเปลือกข้าวสารนั่นแหละ ที่จะได้ไม่ชื้น นี่คือการรักษาความชื้น เราก็ได้แผงนั้นมาเจ็ดแผง ซึ่งเอามาใช้ได้สบายและทุกวันก็ยังใช้อยู่ที่เป็นพื้นรวมทั้งข้างบนนี้ด้วย ส่วนอันนี้ที่เล่าไว้ในหนังสือนะคะ ก็มาจากเศษไม้มาดูใกล้ๆจะเห็นว่ามันเป็นเศษเล็กๆหมดเลย เพียงแต่เอามาต่อกันเข้าแล้วทำกรอบ มันก็จะเป็นช่องลม อืมเอ่อบานประตูนี้ก็เป็นบานประตูจากเอ่อ เป็นไม้สักน่าจะมาจากทางพม่า ประตูไม้สักบานนี้เนี่ยมาพร้อมกับ เอ่อไม้ชิ้นอื่นๆในบ้าน มันก็เป็นบานประตูที่ มีส่วนข้างบนที่เรียกว่าหำยนต์ ของทางเหนือนะคะ ซึ่งซึ่ง มีความหมายว่าป้องกันภัยอันตรายพูดผีปีศาจต่างๆ มันกองอยู่ในยุ้งข้าวอ่ะ แล้วเราก็เอามาใช้ร่วมกับชิ้นอื่นๆ โดยที่เราก็ไม่รู้ว่าเมื่อก่อนมันอยู่ตรงไหนอย่างไร จนกระทั่งมาเขียนหนังสือ แล้วมาเห็นภาพคุณพ่อที่ ขี่จักรยานยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ มันก็คือบานประตู ที่เป็นชุดของประตูนี้นี่เอง อันนี้เป็นถังตวงข้าวค่ะ ที่ก็มาจากโรงสีของที่บ้าน สมัยนี้ก็คงไม่ได้ใช้แล้วล่ะ เครื่องตวงอย่างนี้ รวมทั้ง อันนี้ด้วยที่เป็น ตวงข้าว อันนี้ อันนี้ อันนี้ครึ่งลิตร ค่ะ อันนี้ครึ่งลิตร ในหนังสือจะพูดถึงเหมือนกันเรื่องการศิลปะในการ ตักข้าวให้ เบามือเม็ดข้าวก็จะได้เข้าไปในนี้ไม่มาก ในหนังสือจะเขียนไว้ค่ะ เพราะฉะนั้นตอนที่เอามาเนี่ย ทุกอย่าง ที่เป็นไม้แล้วคิดว่ายังใช้ได้อยู่ ก็ใส่รถมา แต่ตอนที่ขนมาเนี่ยลำบากเพราะต้องทำหนังสือเคลื่อนย้าย แต่เนื่องจากของเราเป็นของจริงหมด มันก็เป็นการทำแค่ตัวหนังสือแล้วก็เอามาใช้ ตอนที่เราเอามาใช้ เราก็เป็นเรื่องของ ใช้อีกอ่ะ ใช้ซ้ำอ่ะ ใช้ซ้ำ แล้วก็ดีแล้วที่เป็นของเก่าของเรา แต่ตอนนั้นไม่ได้รู้สึก คิดถึงอะไรอาวรณ์อะไรนะคะ เอามาก็จัดการทำใช้สอย ก็อยู่มา จนมันเป็นของเราไปแล้ว ซึ่งมันแปลกกว่าตอนที่ว่า พอเสียพ่อเสียแม่แล้วกลับไปที่บ้าน อันนั้นเป็นของของพ่อของแม่ มันเหมือนกับว่าของเหล่านั้นมี เจ้าของมีชีวิตจิตใจของพ่อแม่ เห็นอะไรก็ นึกถึงพ่อแม่ไปหมด กระดุมเสื้อเชิ้ตเม็ดเดียวก็ใช่ ตู้ก็ใช่ ที่นั่งก็ใช่ แว่นตาก็ใช่ ใช่ไปหมดเลย <laughs> เออ แล้วพอมาตอนนี้เนี่ย เออ เราก็ดีใจนะ ที่ ตอนนั้น เราไปเอามาแล้วก็ทำ แล้วก็ได้ใช้มาจนถึงวันนี้ แล้วก็ ความรู้สึก มันเพิ่มเข้าไปอีก เพิ่มเข้าไปอีก อาจารย์ปริตาเฉลิมเผ่ากออนันตกูลที่เป็นผู้วาดภาพนี้ให้ แรกสุดเนี่ย เนื่องจากอาจารย์ มีชื่อเสียงนะคะ ทางด้านมนุษยวิทยาแล้วก็เก่งหลายด้าน เราก็รู้สึกว่าข้อเขียนของเราเนี่ยน่าจะให้อาจารย์อ่าน ทีนี้หนังสือจะพิมพ์ขึ้นมา ก็คิดอยากจะได้ภาพ แต่ยังไม่รู้จะไปหาใคร แล้วก็จะเอาภาพแนวไหน เราก็ยัง ไม่ ชัดเจนนัก แล้วมันไม่ใช่ของง่ายที่จะไปขอใครมาวันหนึ่ง <laughs> เห็นรูปในไลน์ที่ส่งกันเป็นฝีมือของอาจารย์ปริตา ก็เลยไปขอ แล้วก็ ปรากฏว่า พอไปขอแล้วเนี่ย อาจารย์ก็รับนะคะ เราก็เลยมั่นใจว่าเราขอคนไม่ผิด เพราะว่าเขาเคยทำภาพประกอบมาแล้ว ไม่ใช่ภาพประกอบคือภาพที่ไปพิมพ์ในหนังสือมาแล้ว ยิ่งดีใจใหญ่เลย ก็ได้แต่รอไงคะ แล้วก็ เอ่อ อาจารย์ก็พอรู้ว่ามันมีกำหนดเนี่ย ก็อุตส่าห์ทำมาให้ อย่างภาพแรกอันนี้เนี่ย ทำมาปุ๊บลงตัวเลย ภาพนี้นะคะ มันแทน เอ่อ จีนโพ้นทะเลที่ส่งลูกกลับไปเมืองจีน เกิดเมืองไทย แต่ส่งกลับไปโตไปเรียนหนังสือไปอยู่กับครอบครัวที่เมืองจีน อันนี้ คล้ายๆกับส่งพ่อนะคะ ไปอยู่ที่เกาะไหหลำ ซึ่งมันจะมีบทกวีที่พูดถึงคือภูเขาห้าลูกอ่ะ เขาก็ทำไว้ แล้วก็เด็กก็คิดถึงบ้านอ่ะ คิดถึงเมืองไทยอ่ะ เนี่ยที่จากมานั่งหันหน้ามาทางนี้ แล้วก็ใส่หมวกจีน ส่วนทางแม่เนี่ย เขาเติบโตมาจาก ครอบครัวของพ่อเลี้ยงช้างแม่เลี้ยงช้างเนี่ย รูปก็ให้สิ่งนี้ แล้ววัดที่พูดถึงในหนังสือ ซึ่งตอนนี้เนี่ย เขาได้ สร้างใหม่แล้ว เป็นอีกสกุลหนึ่ง แต่ภาพนี้ เป็นภาพของวัดจริงๆ สมัยที่ ทวด รุ่นทวดเนี่ยสร้าง จากนั้น คุณยายพาคุณแม่กับน้องชายเนี่ย หันหลัง ให้กับป่า ออกไปอยู่ในตัวเมือง ซึ่งจะมีสะพานโยง ที่เมืองงาว คุณพ่อขี่จักรยาน <laughs> ทั้งอยู่ในเมืองงาว และเมื่อไปพะเยาขี่มาได้ สี่สิบห้า กิโลเมตรเอง ขี่จักรยานมาได้ ก็พบกับแม่ และนี่ก็คือรูปของขวัญแต่งงานที่ได้มา ภาพสองที่เป็น portrait ของโรงสี ชีวิตของโรงสีทั้งหมด บอกเลย ทั้งหมด ว่ามันมี ต้นข้าวอยู่ในนานะ หลังน้ำกว้านนะ ซึ่งในความจริงก็เป็นอย่างนั้นค่ะ ข้าวที่มาจากนาหลังน้ำกว้านเนี่ย ก็จะอุดมสมบูรณ์ดี เพราะดินดีแล้วก็น้ำสมบูรณ์ แล้วก็ เรามีต้นข้าวรวงข้าว เรามีข้าวเปลือก เรามีข้าวสาร เรามีข้าวสุก พร้อมเลย แล้วก็อันนี้ก็ไม่ต้องอธิบายง่ายๆ เพราะเราก็เห็นกันอยู่ เนี่ยเป็น ชาวนาที่เอา ข้าวเปลือกมาขายเนี่ย ซื้อขายกันอย่างนี้ นี่ก็เป็นโรงสี เสร็จแล้ว เอ่อ ข้าวเปลือกเนี่ย ก็จะต้องมีหนูมีแมลงอะไรต่ออะไรเยอะแยะ นี่ต้องมีหนูอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง ซึ่งต้องหลบให้ดีนะ เพราะว่าโรงสีก็จะเลี้ยงแมวไว้เป็นขโยง <laughs> คอยจับ เขามีพร้อมเลย ส่วนเครื่องมือสองอย่างเนี่ย อันนี้คือเหลาแทงข้าว เอาออกมาดูข้าวเปลือกรู้จักไหมครับ อันนี้คือตะขอเกี่ยวกระสอบเวลายก ซึ่ง ภาพเนี่ยมันเก็บหมดเลย จึงทำให้ ยิ่งเห็นว่า พลังของภาพที่จะมาประกอบเรื่องเนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องเป็นภาพถ่ายเท่านั้น ภาพเขียน drawing หรืออะไรก็ตามแต่ที่เราจะประดิษฐ์ขึ้นมาทดแทนเนี่ย ทำได้ ทำได้ สื่อได้ ที่จริงสำหรับภาพนี้ดิฉันไม่ค่อยเรียกว่าภาพประกอบเท่าไหร่ มันเป็นงานศิลปะอีกชิ้นหนึ่งที่ที่อาจารย์ปริตาสร้างสรรค์ขึ้นจากเรื่องของเรา ทุกคนมีดราม่าในชีวิตของพ่อแม่พอไปอ่านดูแล้ว ไปดูจีนโพ้นทะเลอื่นแล้ว มันก็มีดราม่าที่ร่วมกันอยู่ หลายส่วนมาก อ่าเราก็เล่าของเราก็แล้วกัน แล้วในที่สุดมันก็เป็นความจริงที่ว่าพอเราเขียนของเราออกไปคนอื่นที่คล้ายกันเนี่ยกลับเข้ามา เล่าให้เราฟังถึงส่วนของเขาที่ที่ร่วม หรือบางอันต่างไปนิดหน่อย แต่มันเป็นกระแสเดียวกัน เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเพื่อนๆเรา ซึ่งเมื่อก่อนเราคบมาแล้วเราไม่เคยรู้เลยว่า อ๋อเขาก็เป็น จีนไหหลำนะ มีโรงสีด้วยแน่ บางคนก็ทำโรงเลื่อย บางคนก็คือ ถ้าเราไม่เอาไปให้เขาอ่านเนี่ย เราจะไม่มีทางรู้สิ่งนี้ ก็เท่ากับว่า มันขยายขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่เริ่มอ่านต้นฉบับยังไม่พิมพ์แล้ว เพราะฉะนั้นพอพิมพ์ออกไปเนี่ย ในวงกว้างๆ แรกๆสุดเลยปฏิกิริยาที่ได้ก็คือ แต่ละคนอยากเล่าเรื่องครอบครัวเขาให้เราฟัง ทุกคนก็มาเล่าหมด เราก็เลยได้รู้เลย โอ้โห คุณพ่ออยู่ยะลานะ คุณแม่อยู่อุตรดิตถ์นะ มาเจอกันยังไง ใครต่อใครต่อใคร แล้วเราก็รู้สึก ดีใจที่ได้ฟังส่วนหนึ่ง ของเรื่องที่เขาอยากเล่า ตอนนี้เพื่อนที่ มีสามีที่เสียชีวิตแล้ว เพิ่งเสียคุณพ่อคุณแม่ กลุ่มนี้ ยิ่งมาเล่าให้เราฟัง เยอะขึ้น เราก็รู้สึกอบอุ่นใจนะคะ ที่ได้ฟังเรื่องของ คนตายอ่ะ ที่ยังอยู่ในใจของคนเป็นอ่ะ แล้ว รู้สึกว่า เออ เขียนหนังสือเล่มนี้มาเนี่ย ทำให้เรา ได้ไม่ใช่แค่รู้จักคนนะ ได้เข้าไปอยู่ในหัวใจคนเนี่ย แล้วเขาก็อนุญาต ให้เราเข้าไป และอันนี้คือสิ่งที่มีค่ามากๆเลย ในในในการเล่าเรื่องพ่อแม่ครั้งนี้